เป็นคนต่ำต้อยในสายตาเราอย่ามองว่าเรายกตัวเราสูงต้องมองเราว่าต้องมองเราว่าเป็น
เราจะ รู้สึก รู้สึกว่าอุ้ยเสียใจทำไมไม่คนต้องมาต้องมากล่าวตำหนิหรือมาว่า
ที่ดี เออไม่รู้สึกอะไรเลยกลับมีความรู้สึกว่าขอบคุณนั่นคือผู้ชี้ขุมทรัพย์ แม่จะบอกอย่างนั้น
ครับ
งั้นฉันโดนอบรมมาอย่างนี้เราก็เลยรู้สึกเฉยๆไง อยากด่าก็ด่าไปเถอะเหมือนกับคุณเปลวสีเงินเขาเขียนเนี่ยบอกว่าหลวงปู่เปรียบเหมือนกับไม้ที่มันชุ่มน้ำที่ไม่สามารถจะจุดให้เกิดไฟได้ใครจะมาพยายามจะเอาไฟมาต่อมันก็ไม่ลุกไม่อะไร
ครับ
เพราะไม่อยากจะไปยุ่งวุ่นวายแต่จริงๆคุณเปลวสีเงินเปรียบอย่างนี้อันตรายนะ เพราะถ้าเปรียบตามหลักพระธรรมวินัยต้องเป็นไม้ที่
ทำไมฮะ
ไม่มีน้ำ บุคคลต้องการไฟมาสีให้เกิดไฟได้อันนั้นหมายถึงประโยชน์แต่ฉันเนี่ยคนจะมาหวังใส่ไฟใส่ฟืนให้ลุก
จุดไม่ติด
จุดไม่ติดหรอก
ความหมายเป็นแบบหนึ่ง
ก็คนละอีกแบบหนึ่ง
ไม้ชุ่มน้ำเนี่ยดูไม่ดีก็คือใช้ประโยชน์ไม่ได้
ดูไม่ดี มันใช้ประโยชน์ ไม่ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยใครจะพยายามจะมายั่วยุทำ
ก็จะมานำเสนอกันแล้วกัน
อย่าเลยถ้าจะนำเสนอด้วยคุณอ่านชั่วโมงหนึ่งอ่านไม่หมด
ผมไม่นั่งอ่านแล้วหัวเราะครับบางทีเนี่ยที่หลวงปู่เคยผมอ่านแล้วเออคนเรามันก็คิดไปได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อะ ไม่ไม่คือเขามีความสุขเราก็พร้อมที่จะอ่านในสิ่งที่เขาเขียนมา
ครับ
มีความสุข
พูดถึงกิจกรรมของหลวงปู่อีกกิจกรรมหนึ่งที่เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเจ็ดตอนนี้ก็คือเลยมาละตั้งวันจันทร์หลวงปู่ไปเจริญมนต์ที่ถวายพระราชกุศลทุกวันจันทร์
อ๋อทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์เราจะเป็นโมงตรงเพราะเรานัดกันต่อไปนี้ทุกวันจันทร์ไปเรื่อยๆเจริญไปเรื่อยๆทุกวันจันทร์เพราะทุกทีไปทุกวันไงทุกวันก็ช่วงที่พระองค์ทรงมีวิกฤตมากๆเราไปตลอดเจ็ดวันเลย
ครับ ครับ ครับ
ครบเจ็ดวันแล้วก็พระองค์ก็พระพลานามัยก็แข็งแรงขึ้นเสวยพระกยาหารได้เคลื่อนไหวรู้สึกพระองค์เราก็ไป
ตอนนี้
ห่างออกหน่อยหนึ่งเพราะเราฉันเองก็มีภารกิจอย่างที่คุณรู้แหละ
ครับ
เดี๋ยววันที่สามสิบนี้ก็ต้องไปเสวนายี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด
เรื่องการศึกษา
ใช่เรื่องการศึกษาอีก
ครับ
แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องโอ้สารพัดอย่างที่ชาวบ้านเขามาร้องแล้วต้องไล่ตาม
ตีของร้องเปล่ารายวันเข้ามาอีก ครับ
ไล่ตามคดีเดี๋ยวพรุ่งนี้
คือไม่ใช่เอาคุยครั้งเดียวจบต้องมีครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามอีกนะครับ
ใช่มันจะต้องมีไล่ตามคือฉันเป็นคนที่ไม่ทิ้งสิ่งที่เขาชาวบ้านเขาเดือดร้อนจนกว่าจะได้เหมือนเหมือนกับที่พี่น้องชาวสหกรณ์โคนมซึ่งเขาก็นัดมานัดจะมาวันวันไหนนะ
ก็ สหกรณ์โคนมจะเดินทางมาวันไหนโปรดิวเซอร์
เออ สหกรณ์โคนมนัดมาวันไหนโปรดิวเซอร์ อ่าต้องถามถาม
เดี๋ยวต้องอาจจะจะมีกำหนดการมาอีกทีเดี๋ยวลองเช็คดูนะแต่ก็
อืม คือเขาก็จะมารายงานว่าความสำเร็จมันไปถึงไหนขั้นไหนอย่างไรแล้ว เราก็จะถามเขาว่าวิธีที่จะแปรรูปนมทำอย่างไรก็จะยื่นข้อเสนอให้เขา ว่าเป็นไปได้ไหมเพราะว่ามันก็เป็นการช่วยทั้งฝ่ายเกษตรกร ผู้ผลิตน้ำนมสดกับเกษตรกรผู้ปลูกธัญพืชทั้งหลาย มันก็ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มได้มากขึ้นด้วย
ผมว่าข้าราชการถ้านำหลักคิดของหลวงปู่ไปใช้แล้วนำไปปฏิบัติ
โอ้ยไม่ทำถ้าถ้าทำเหนื่อยทำเหนื่อยทำทำเหนื่อยแล้วเขาก็จะเหมือนกับว่าเอ๊ะแล้วกูจะไปทำทำไมเงินเดือนกูก็ได้แค่นี้บน
คือแต่ แทรกแซง ไม่เขา
ฉันถึงได้เสนอไปไงเมื่อวานนี้บอกว่าเป็นไปได้ไหมว่านักการเมืองไม่มีสิทธิ์แต่งตั้งไม่มีสิทธิ์เสนอ
อ่า
ไม่งั้นไม่งั้นข้าราชการก็ต้องไปรับใช้นักการเมืองอยู่อย่างนั้น
คือระเบียบกฎกระทรวงอะไรดีอยู่แล้วแต่พอนักการเมืองเข้ามาเนี่ยมีอิทธิพลหมดเลย
ถ้าเราไม่เปลี่ยนระบบ เออ คนของใครเออ พวกใคร ช่วยเหลือกูได้ไหม รับใช้กูได้เมื่อยามกูลำบากหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นักการเมืองจะประมาณนี้ฉันก็เลยบอกว่าอย่าให้นักการเมืองเข้ามามีอำนาจครอบงำข้าราชการตัดวงจรซะ ถ้าจะมีการเลื่อนขั้นเอ่อเลื่อนขั้นอวยยศแต่งเติมเพิ่มเพิ่มเติมตำแหน่งแต่งตั้งก็ให้ข้าราชการภายในเขาจัดการเอง นักการเมืองไม่มีสิทธิ์จะแม้แม้กระทั่งเสนอชื่อใครไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งจะนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าถวายต้องเป็นปลัดกระทรวง
ครับ
อย่างเงี้ยปลดแอกจาก ข้าราชการที่
ราชการก็ต้องเคร่งครัดในวินัยของตัวเอง
อ้าวเขามีกระบวนการเขาเขามีการตรวจสอบเขามีข้าราชการกพมีหน่วยงานกพที่คอยตรวจสอบข้าราชการพลเรือน
ครับ
ส่วนทหารเนี่ยไม่ต้องพูดถึง พอฉันเคยคุยกับคุณประวิตรเนี่ยคุณประวิตรเขาทำสภากลาโหมเอาไว้
โอ้เข้มงวดมาก
ไม่ปล่อยให้อำนาจการเมืองเข้ามาครอบงำเพราะฉะนั้นคุณประยุทธ์จึงไว้ใจคุณประวิตรมากไงเพราะว่าคุณประวิตรเนี่ยได้คิดถึงสภากลาโหมมา เขาป้องกันทหารไม่ให้อำนาจการเมืองเข้ามาครอบงำโดยการสร้างสภากลาโหมขึ้นนี่เป็นวิธีคิดของคุณประวิตรแล้วเขาก็เป็นคนมาพูดกับฉันเอง ว่าหลวงปู่ไม่ต้องห่วงเรื่องทหารเนี่ยนักการเมืองมาล้วงลูกไม่ได้เพราะเหตุผลว่ามันมีสภากลาโหมยกเว้นว่านักการเมืองจะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและแต่งตั้งปลัดกระทรวงด้วยตัวเองแต่งตั้งผู้บัญชาการทหาร สามเหล่าทัพด้วยตัวเองอย่างเงี้ย
แทรกแซง
อ่าอย่างเงี้ยมันเป็นการแทรกแซงทีนี้เราแย่เลยไม่งั้นคุณประวิตรเขามีคุณูปการกับ
กองทัพ
กองทัพ ทั้งสามเหล่าทัพอย่างดียิ่งไงพวกกองทัพทั้งหลายน้องๆก็เลยต้องเคารพ อันนี้คือผลงานโดดเด่นของคุณประวิตรแต่ไม่มีใครพูดให้ฟังเขาก็ไม่ได้พูดให้คนอื่นฟังเขาก็มาพูดให้ฉันฟัง
ครับ ก็อันนี้คือเป็นตัวอย่างของหน่วยงานราชการที่มองว่ายังเข้ม่แข็งและยัง
ใช นะถามว่าตำรวจกตกตก็อยู่ในอำนาจนายกนายกก็นั่งอยู่หัวโต๊ะ
ทำงานรับใช้ กตร
เออกตรนั่งอยู่ หัวโต๊ะแล้วก็แถมยังต้องมี มีเด็กบ้านเด็กบ้านใหญ่เด็กสารพัด
ก็เลยทำให้ระบบของข้าราชการบางหน่วยงานเนี่ยไม่ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ขององค์กร
รับใช้สร้างขึ้นมาเพื่อรับใช้นักการเมืองอย่างเดียวไม่ใช่รับใช้ภาคประชาชนเราก็เลยบอกว่าถ้าปฏิรูปแล้วออกไปสู้ฉันออกไปสู้ทั้งทีแล้วยังมีภาพอย่างนี้อยู่อ่ะเอออย่างนั้นก็อย่าเลย
ครับ
ฉันถึงได้ไม่หยุดไงฉันถึงได้ไม่หยุดและยังต้องทำงานหนักอยู่
ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่ใช่มีแค่เรื่องพลังงานเรื่องระบบราชการนี่ก็สำคัญ
อืมยังต้องทำอยู่แล้วเราก็มีข้อเสนอไปเยอะแยะเดี๋ยววันหลังเอาข้อเสนอที่เสนอไปให้กับ เอ่อกองเลขาเดี๋ยวให้กองเลขาโปรดิวเซอร์ไปค้นบทความที่เสนอ ให้กับ หน่วยงานราชการตอนที่คสช.เขาเรียกระดมความคิดน่ะ
ครับ
ไอ้สิบสองข้อสิบสามข้อนะบทความที่หลวงปู่เสนอเสนอไปเอามาลงใน เฟซบุ๊ก อีกรอบ
ครับ
เออ
ก็จะได้เป็นการกระตุ้นเตือนหรือว่าย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าแนวทาง
ว่าวิธีคิดของเราคิดอย่างไรกับเรื่องทุกกระบวนการ
ครับ ครับ มาถึงอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งจะเป็นทุกวัดทุกทุกแห่งทั่วประเทศไทยก็จะมีกิจกรรมก็คือการกฐินภายในหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะต้อง
ทอดกฐิน
ทอดกฐิน
ทอดกฐินก็กฐินปีนี้ก็วัดอ้อน้อยเป็นวันที่เท่าไหร่นะ
สำหรับ สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อ่าใช่
ก็กิจกรรมส่วนใหญ่ก็ตามประเพณีครับมีการทอผ้าทอผ้ากัน
ไม่มีไม่มีเพราะว่าถ้าเป็นทอผ้ามันเป็นเรื่องของจุลกฐิน
อ๋อ
กฐินเนี่ยมันเป็นมีอยู่สองอย่างคือจุลกฐินกับมหากฐินมหากฐินก็คือเป็นกฐินที่ได้รับจากคหบดีจีวรคือ พวกพ่อค้าประชาชนรวมตัวกันข้าราชการรวมตัวกันที่จะหาผ้ามาทำเป็นผ้าพระกฐิน อันนี้เขาเรียกว่ามหากฐิน แต่ถ้าจุลกฐินเนี่ยมันหมายถึงรายใดรายหนึ่งมาสัญญากับพระว่าจะทอผ้าให้ อย่างนี้เขาเรียกว่าทำเป็นจุลกฐินเขาทำกันวันภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องจบเรียกว่าเอาฝ้ายมามาปั่นปั่นเป็นด้ายได้แล้วก็เอามาเข้าขึงสะดึงแล้วก็มาทอทอแล้วก็ไปย้อมย้อมแล้วก็จึงจะมากะมาตัดมาเนาเขาเรียกมาเนาแล้วก็จึงจะมาเย็บเย็บแล้วก็ เอาไปถวายให้จบภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง อันนี้ก็เป็นเป็นวิธีปฏิบัติในพุทธวิธีซึ่งทำกันมา
ใช่
วัดอ้อน้อยก็สืบสานมา
ซึ่งซึ่งอันนี้ก็จะค่อนข้างสมัยนี้จะไม่ค่อยมีแล้วล่ะ
ครับ ก็
ก็ส่วนใหญ่ก็ไปซื้อจากร้านมาทั้งนั้นล่ะ
ครับกิจกรรมก็เริ่มกันตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับ
จริงๆแล้วตามวัดต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเรื่องผ้าหรอก <laughs> เขาสนใจเรื่องตังค์
โอ้ตั้งนะครับทำไมเขามองว่าทำไมทอดกฐินนี่จะเป็นบุญใหญ่คนจะต้องมาทำบุญทำเงินใช้เงินมาบริจาค
มันเป็นอย่างนี้นะคุณก้องเราต้องยอมรับว่าวัดเนี่ยมันไต่มันใหญ่โตมันเล็กมันรายได้รายจ่ายนี่มันไม่เท่ากันนะศักยภาพของแต่ละวัดเนี่ยบางวัดนี่ต้องยอมรับนะตอนที่ฉันไปแจกรูปในหลวงทรงผนวดนะนะตอนที่พระองค์ทรงครองราชย์ครบหกสิบปีบางวัดเนี่ยค่าไฟยังไม่มีเลย
อืม
ต้องยอมรับนะ บางวัดเนี่ยค่าไฟยังไม่มีแล้วมีพระหลวงตาองค์เดียวเฝ้าวัดอยู่อะ ทั้งวัดมีพระองค์เดียวรูปเดียวอย่างเงี้ยแล้วถามว่าทำไมรับกฐินรับกฐินมาก็เดี๋ยวจะได้เอาตังค์ไปจ่ายค่าไฟคืนหม้อไฟเอาหม้อไฟมาคืน จ่ายค่าน้ำ
จริงๆอยู่องค์เดียวเนี่ยมันรับไม่ได้ด้วย
ก็รับไม่ได้ก็ต้องไปเชิญคนอื่นนิมนต์องค์อื่นมาร่วมซึ่งเราก็บอกว่ามันผิดพระธรรมวินัยนะมันไม่ได้เป็นกฐินมันเป็นพระป่าเคยมีหลายครั้งที่พระเหล่านี้เขียนหนังสือมาขอพระกฐินกับฉันนะฉันบอกว่าพระกฐินมันขอกันได้ด้วยเหรอ
นิมนต์
เอาละถ้าคุณอยากได้ตังก็ไม่ใช่เป็นกฐินแต่เป็นพระป่าก็ถวายตังไป ให้ตัวแทนไปทอดผ้าป่าให้
ทำอะไรก็อย่าให้ผิดพระธรรมวินัยคือให้มันคือ
เอ อฉัน เราพยายามจะรักษาธรรมเนียมปฏิบัติของพระศาสนาแต่ พวกเขามองแต่เพียงแค่ว่าให้ได้
แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
เออแก้ปัญหาเท่านั้นเหมือนกับรัฐบาลในยุคยุคทุกยุคที่ผ่านมาเนี่ย ก็แก้ปัญหาน้ำมันแพงค่าครองชีพแพงก็เอาเงินไปอุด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 เออไปตั้งกองทุนแต่สุดท้ายมันก็เป็นเบี้ยหัวแตกแล้วก็มาเป็นงูกินหางอยู่อย่างเงี้ยรัฐบาลชุดนี้แก้รัฐบาลชุดต่อมาก็ต้องแก้ต้องแก้เพราะคุณมายุก็บอกว่าไม่เอาแล้วอย่างนี้มันไม่จบเลิกยุติไม่มีการอุดหนุนอ้าวทีนี้ก็โวยวายแล้วมันเดือดร้อนแล้วแต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่านี่คือความเป็นจริง
ตั้งกองทุนตั้งอะไรมาทำให้ แต่มัน มันจะเป็นธรรมชาติในช่วงแรก
เราเนี่ยเสนอไปด้วยซ้ำว่าให้ยุติยกเลิกเงินกองทุนนะฝ่ายพลังงานเมื่อวานฉันดูแล้วนะกระทรวงพลังงานกลับบอกว่ายุติไม่ได้ยกเลิกไม่ได้เพราะมันเป็นความมั่นคงและเสถียรภาพความมั่นคงของเรื่องพลังงานเรากลับมีความรู้สึกขัดแย้งเดี๋ยววันนี้จะต้องเขียนไปว่าการยุติยกเลิกเงินกองทุนพลังงานเพื่อให้ประชาชนได้รู้ถึงความเป็นจริงของกลไกการตลาดพลังงานและในขณะเดียวกันก็จะได้ดัดสันดานคนไทยปรับนิสัยและทัศนคติว่าให้รู้จักใช้พลังงานให้มันเหมาะสม
เปิดน้ำเปิดไฟทิ้งไว้
อย่าสุรุ่ยสุร่ายเออบางคนเนี่ยเปิดทิ้งไว้โดยไม่สนใจเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยเปิดทิ้งไว้เนี่ยเนี่ยลายสว่างเยอะแยะเนี่ย
เนี่ยจริงๆเนี่ยผมว่าสิ่งที่หลวงปู่พูดเนี่ยมันเข้ามาสู่ชีวิตจริงๆนะคือผมแม่ผมเองเนี่ยทุกทีเนี่ยผมแปรงฟันนี่ขออนุญาตพูดเรื่องตัว
เปิดน้ำทิ้งไว้เลยเฉยๆเลย
ใช่ตอนนี้ผมต้องรีบปิดเลยผมรู้ว่ากว่าจะได้พลังงานมาใช่
เออเพราะว่ามันจะแพงขึ้นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้จักดัดสันดานคนไทยในวันนี้เนี่ยวันนี้รัฐบาลไม่ได้มาจากการเลือกตั้งถ้าไม่กล้าที่จะทำอย่าหวังเลยว่าจะได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งกล้าจะมาทำเรื่องนี้สุดท้ายแล้วใครเป็นคนจ่ายอ่ะทุกคนก็ต้องมาจ่าย แล้วมันจบที่ไหนอ่ะบ้านเมืองมันแทนที่จะเอางบเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นไปให้ทุนการศึกษาลูกไปรักษาพยาบาลฟรีเพิ่มขึ้น
ไปใช้อย่างอื่นเป็นประโยชน์กว่า
กลายเป็นว่าต้องมานั่งเสียกับไอ้เรื่องที่ไม่ควรจะเสียเนี่ย
ครับ
บางทีเนี่ยถนนเนี่ยนะเก้าโมงยังไม่ได้ปิดเลยนะ
ครับ
เพราะว่าอะไรก็ต้นทุนมันถูกไงต้นทุนมันถูกเพราะรัฐบาลไปอุ้มไง
ก็คือกันงบมาแล้วแต่จริงๆนะงบถ้ามันประหยัดได้
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าประหยัดได้งบก้อนนั้นมันจะไปใช้อย่างอื่นไหมคุณประยุทธ์เนี่ยต้องกล้าตัดสินใจและฟันธงว่ายุบไปเลยกองทุนพลังงานให้เหลือคงไว้แต่กองทุนสนับสนุนวิจัยและพัฒนาพลังงานทางเลือกซึ่งเราก็เสนอไปแบบนี้นะ เพื่อเพื่อให้คนไทยได้ปรับตัวเสียทีแล้วก็มาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงกันบ้างอย่าเอาแต่มานั่งว่าสบายสบายแล้ววันข้างหน้าลูกหลานเราจะทำยังไง เคยคิดถึงอนาคตกันบ้างไหมเหมือนก็เอาละให้รวยไปวันนี้ตัดป่ามันทั้งหมดปลูกยางกันเต็ม แล้ววันนี้มันยังไงอ่ะ วันนี้มันเป็นไงเมื่อสิบปีที่แล้วนี่คุณรัฐบาลทักษิณ สิบยี่สิบปีที่แล้วรัฐบาลทักษิณโอ้โหรณรงค์คุณเนวินชิดชอบเป็นตัว
อยาก
ตั้งตัวตีปลูกยางแล้วตอนนี้เป็นไง demand supply มันไม่ balance กันจนเจ๊งจบ
แต่เอาที่เห็นชัดอย่างอย่างโครงการรถคันแรก ตอนนี้คือผลเศรษฐกิจ
ตอนนี้ไอ้รถคันแรกนี่เริ่มออกอาการมาแล้วว่ายึดรถกันเป็นแถวว่าไอ้เต็นท์รถเนี่ยจอดกันโอ้โห ไอ้คนขายรถเนี่ยมาถามว่าหลวงปู่สนใจรถมือสองไหมบอกกูจะเอามาทำอะไรเขาบอกว่าหลวงปู่ไม่มีรถจะใช้แล้วใช่ไหมให้ไปซื้อรถมือสองเออ ไม่เอาหรอก ถวายประหลาดถวายเอา
ผมผมไปคุยกับญาติโยมบอกพี่เป็นไงค้าขายเขาขายของอยู่โบเบ้เขาบอกของพี่เนี่ยลูกค้าต่างประเทศไม่เท่าไหร่แต่ชาวบ้านถ้าลูกค้าคนไทยเนี่ยกระทบเยอะก็เขาก็บอกเข้าใจนะเพราะว่าเขาต้องผ่อนบ้านผ่อนรถโครงการบ้านคันแรกรถคันแรกพวกนี้เขาซื้อเงินผ่อนหมดเท่ากับว่าเงินอนาคตพอวันนี้
อืม ถ้าฉันนะถ้าเป็นฉันนะ ฉันให้มันยึดไปเลย บ้านเอาไว้แต่รถเอาไปเพราะว่ารถเมล์มี
ครับ
ถ้าเป็นฉันนะ
ปรับตัวครับผม
ไม่เวอร์ไม่ฟุ่มเฟือยไม่เหอะไม่หลงตัวเองมากเกินไปไม่ทำตัวเองให้ตกอยู่ในกระแสทุนนิยมจนเกินไปนักเนี่ยนะ มันเป็นทุกข์ใช่ไหมล่ะเป็นทุกข์ก็เอาไปเลยไอ้บ้านสองสามหลังที่ไปผ่อนผ่อนเอาไว้เห็นแล้วมันเป็นทุกข์เอาไปเลยอยากได้เอาไป
ครับเอาให้มันต้องประมาณตน
ไม่งั้นก็ขายต่อไป
ครับ
ราคาถูกๆก็ได้ให้มันได้เงินมาสักก้อนหนึ่งเอาไอ้ที่มันจำเป็นสำหรับมีชีวิต
เอาเป็นแนวคิดในช่วงท้ายรายการที่อยากจะให้หลวงปู่ทิ้งท้ายในสภาวะเศรษฐกิจค่อนข้างจะรุนแรงมากๆครับผมสัมผัสคือรากหญ้าจริงๆนะที่กระทบ
ก็อยากจะบอกว่ากลับมาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเราก็จะรู้ตัวว่าอะไรควรประหยัดอะไรไม่ควรประหยัดอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดอะไรจะออมได้ก็ออมอะไรควรจะต้องจ่ายก็จ่าย แต่ถ้าหากเมื่อใดที่รัฐบาลยังเสี่ยมสอนให้ภาคประชาชนยังเห่อเหิมทะเยอทะยานอยากหลงอยู่ในโลกแห่งความ ไม่เที่ยงเลยนะ โลกแห่งความเขาเรียกว่าโลกแห่งมายาการโลกแห่งความจอมปลอมหลอกลวงแล้วก็รัฐก็ไปช่วยอุ้มหมดทุกเรื่องนี่นะสุดท้ายประเทศไทยเราเนี่ยมันจะไม่เหลือแม้กระทั่งแผ่นดินให้เหยียบยืนด้วยเหตุผลว่าคนไทยเรามันจะสุรุ่ยสุร่ายอ่ะ ลืมกำพืชลืมลืมความสามารถลืมศักยภาพลืมรายได้ แต่ไม่สนใจว่าจะเอาเงินที่ไหนเมื่อเช้าฉันได้ได้ได้หนังสือมาฉบับหนึ่งตินหนี้เขาอยู่สิบสี่ล้านบาท
ครับ
จะฆ่าตัวตายแต่ต้องเลี้ยงแม่อายุเก้าสิบกว่าจะทำไงอยู่อยู่ปะทิว ชุมพรมีตึกอยู่สองหลังจะขายก็ไม่มีใครซื้ออะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เป็นหนี้นอกระบบด้วย เราก็เลยเออลำบากอย่างนี้นะก็ ยกตึกให้กับเจ้าหนี้ไปเลยแล้วก็พาแม่ไปอยู่วัดแล้วกันจบ นี่ให้คนไปสอบแล้ว เขาหาวิธีแก้คือเขาบอกว่าไปหาลุงกำนันแล้วลุงกำนันก็ไม่ช่วยก็เลยมาหาฉันจริงๆเขาเป็นส่วนหนึ่งของม็อบลุงกำนันนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันนะเขาไม่เคยมานะเขาก็เขียนมาอภิปรายมาบรรยายบอกเขาก็ไม่เคยมาเวทีเรา แต่พอเขามีทุกข์ขึ้นมาไปหาลุงกำนันลุงกำนันก็ปฏิเสธในการที่จะให้ความช่วยเหลือเราก็เลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนไปสอบดูแล้วเดี๋ยวอาจจะหาข้อแนะนำดีๆให้
ครับ ก็ในสภาวะเศรษฐกิจก็คือต้องยอมรับความเป็นจริงก่อนอันดับแรก
ก็ยอมรับความจริงแล้วก็ปรับตัวเองให้ได้แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ต้องรู้จักว่าอะไรควรไม่ควรเหมาะสมอย่างไร
ปรับตัวปรับใจ ครับ
นะ รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้การรู้สถานที่รู้บุคคลรู้ชุมชนน่ะ
ครับ
นะเป็นข้อบัญญัติของสัตบุรุษถ้าทำโดยความไม่รู้และความอยากนำหน้าเนี่ยนะสุดท้ายเป็นเหยื่อตลอดแหละ
ครับ ก็เวลาของรายการหมดแล้วนะครับ พวกเรามาน้อมใจกันกราบขอบพระคุณหลวงปู่พระราช
ให้ทุกท่านที่รับชมรายการนี้จงยืนอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริงและโลกแห่งความเป็นจริงอย่าหลอกตัวเองอย่าให้คนอื่นมาหลอกเรา แล้วก็ต้องมีสติปัญญาเพื่อจะได้เข้าใจของเข้าใจมารยาการรอบๆตัวเราเข้าใจหลักการและเหตุผลเข้าใจสถานการณ์สิ่งดีชั่วถูกผิดจะได้แยกแยะได้อย่างถูกต้องชอบธรรมและปฏิบัติได้ตรงและเป็นประโยชน์สูงสุดเจริญธรรม
สาธุครับ ก็น้อมนำเอาหลักธรรมนะครับ ที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนหรือว่าได้อบรมนะครับ มาเป็นแนวทางประพฤติปฏิบัติ เพื่อบรรเทาแก้ไขปัญหาในการดำเนินชีวิตนะครับ พวกเราจะได้ดำรงชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อคนและ ตนและคนรุ่นหลังนะครับ แล้วก็วันนี้รายรายการของเราหมดเวลาแล้วนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ